สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR650F ครับ สีดำโครงแดงสียอดฮิตคันนี้ครับ จดทะเบียนปี 2017 เลขไมล์คันนี้เมื่อกี้แหมขออภัยลืมไปนิดนึง เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ เป็นรถใช้มือเดียวด้วยสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม 7,000 หรือเปล่ามาครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 7,403 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันสามารถขอจากเซลล์ฝ่ายขายได้เลยครับหน้าจอเรือนไมล์ครับไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกด้านข้างนะฮะกุญแจคันนี้ครับกุญแจชิปครบ 2 ดอก หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมนะครับไม่มีรอยประกับไฟฟ้าเดิมครับมีเลือนรางบ้างตามอายุการใช้งานนะฮะปลอกแฮนด์เดิมครับเต็มๆแบบนี้แทบไม่สึกเลยนะฮะตุ้มใบแฮนด์เดิมมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอครับกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะสติ๊กเกอร์นะครับปีกนกเดิมนะครับคันนี้จะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะฮะนี่ครับนี่คือตำหนิจากคันนี้นะฮะฝาถังเดิมครับมีรอยบ้างตามการใช้งานสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบและรักยิ้มแต่มีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานนะฮะเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมครับต้องบอกว่ามีคราบนิดหน่อยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านท้ายสวยครับไม่มีรอยด้านหน้าครับนี่เป็นชิวหน้า นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นชิวหน้าเดิม นะครับพ่นสีดำนะฮะแล้วก็โคมไฟหน้าครับสวยใสครับรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับยางหน้าหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับปี 2016 นะฮะนี่ครับนี่คือ 7,000 กิโลเมตรแท้ขอบล้อด้านหน้า ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งสติ๊กเกอร์เดิมนะครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะครับเห็นไหมฮะนี่คือ 7,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คด้านล่างสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จนถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยคันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับคอท่อด้านหน้าเรียงตัวสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับแฟริ่งฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวฝาวาล์วเดิมสวยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับแล้วก็ดีครับแคมเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับพ่นสีดำมาครับก็เข้ากับตัวรถดีมากๆนะฮะอ่ะรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะไฟท้ายเดิมสวยครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์เช่นเดียวกันนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแตกครับแฟริ่งฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนหรือแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยวินให้ดูนี่กระบอกโช้คนะฮะกระบอกโช้คสวยครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินล้มสไลด์เลยเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก ฟรีของเด็ดทั้งคันก่อนส่งมอบครับ แต่คันนี้ครับ ติดจองมาเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดที่หา CBR 650F เราติดตามชมรถทางร้านแล้วด้วยครับ เราจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่ามีมาตลอดต่อเนื่องแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรี ขอบคุณครับ